เราเห็นหมด แต่เราแรงไม่เราแรงไม่ถึงเราเรื่องคือว่าจะไปต่อยนะขึ้นบันไดไปรู้สึกขาเบา
เออเออ
เฮ้ยเอาแล้วไฟนี้เหินตัวไม่สวยแน่เลย พอไปกาดมือปั๊บสักพัก พอรู้แล้วเออวันนี้มันช้ากับเรา
รูปร่างรูปร่างเสียเปรียบเรา
อ่าช้ากับเราเสร็จแล้วเสร็จผมแน่ ช้าเราเสร็จเลย
ไอ้ที่มันสักๆเยอะๆฮะ
ใช่ใช่ครับแล้วเนี่ยครับ
สักเยอะๆตั้งตั้งแขนน่ะนะ เตะทั้งทั้งตั้งเนี่ยอยู่ไม่ได้เลย
นมมันเล็กโดนหัวโดน
ตั้งตั้งเนี่ยไม่ไม่
ครับ
ต้องปล่อยน้ำหนักจะได้เก็บ
เพราะว่าน้ำหนักเนี้ย ก็โอเคดีแต่ว่าอาวุธ
แต่พี่แขกว่าไงพี่แขกว่าไง
โอเคครับผมบอกลูกพี่ลูกพี่ให้ไปเจ็ดสิบตั้งนานแล้วถ้าเจ็ดสิบเนี่ยอาวุธจะหนักขึ้น
อืม
เนี่ยไม่เพลียด้วย
อืม
ไม่เหนื่อยด้วย ลดก็ลดแบบพอดีให้ร่างกายฟิตฮะ
เขาบอกเก็บหน่อยกันเขาบอกเก็บหน่อย
เจ็บไหมวะ
เจ็บป่วย
เก็บเก็บแหนมหน่อย
เจ็บป่วย
เก็บแหนมนะครับ
ลูกเดิมโมเต็ม
มึงต้องปล่อยต้องปล่อย ปล่อยน้ำหนัก
บ้านพี่น้ำนะครับ
จริงๆอ่ะมึงมึงอ่ะร่างกายมึงมึงมึงกับพี่นะ มึงยืนดิ
ตัวเล็กผมพี่พี่สูงพี่หกห้า
เฮ้ยไม่ใช่
มาคุยกัน
ร้อยเจ็ดสิบร้อยร้อยแปดสิบ
แปดสิบ
นี่เนี่ยดูดูร่างกาย
อืม
ร่างกายของ ของตะวันฉายนะครับณตอนเนี้ยจะให้เขาจะให้เขาไปไปรอได้ไงสำหรับผมเนี่ยผมก็รีนนี่ เขาบอกว่าตะวันฉายหัวนมชมพู ทำไม พี่น้ำหัวโดนน้ำตาล เพราะว่าผมตากแดดเยอะ ตะวันฉายหัวนมชมพู เขาเป็นนักกีฬาผมผมเป็นเกษตรกร
อืม
แต่แต่เขาปล่อยนะถ้าเขาจริงๆอ่ะส่วนสูงตะวันฉายต้องโตกว่านี้ไง
สูงเลย
สูงถึงผมนะผมแปดสิบห้า
ผมยี่สิบสามเอง
ยืน เนี่ย
โอ้ยนิดเดียวเอง
ดูดิดูดิเฮียแม่งเอ้ยเฮีย ดูสิมันมีกับผมอีกอ่ะ แม่งมีกับผมอีก
ชอบชอบขับพาขับพา
เฮ้
มาไม่ขึ้นละขึ้นละเต็มเลยพี่ พี่อะไรเนี่ยแม่งก็คิก
โอ้ยพอละพอละ เดี๋ยวเก็บ
นั่นกระดูกอันนั้นกระดูกอ๋อ
โดนเตะนะบอกเลยว่า
ยุบตามแข้งเลย
ขอบคุณน้องกันมากกับน้อง กับน้องกั้งที่มาเที่ยวหา นี่ผมอยากผมอยากจริงๆอ่ะผมอยากโดนเตะสักหนึ่งที อ่ะอ่ะ อ่ะ
ปวดกรามแล้วนะ นายเจ้าขำไม่หยุด
คือ ถ้าตะวันฉายแล้วผมเก่งไงนะผมเตะเงี้ย
นี่นครนายกครับ
เอวผมจะขาดไหม
น้ำแข็งอยู่
อย่าเลย อย่าจะทำพี่การ การพี่ขอร้องอย่าทำ การอย่าทำพี่ คือไอ้น้องการมึงมึงเตะกูเลยนะ กูเตะเลยนะ กูกูเห็นไหนไฟนะมึงเตะเอวขาดเลยนะ ถ้าไม่ป้องนะ ถ้าถ้าฉันไม่ป้องนะเธอเตะฉันเอวขาดนะ อย่าเตะนะ นี่อย่างงี้นี่นี่
เดี๋ยวสนุก
นี่
ออฟออฟมงกุฎบอกว่าเดี๋ยวสนุกพี่น้ำออฟมงกุฎบอกเดี๋ยวสนุก
นะ ผมเนี่ยแข้งซ้ายเนี่ยผมเตะตะวัน ตะวันฉายอะไรเงี้ย ตะวันฉายเอวขาดนะ
เดี๋ยวมีเรื่องเล่าเพียบเลยพี่น้ำ ตั้งแต่เช้าเนี่ย ปวดกรามหมดแล้ว
เฮ้ย อย่าเติมอย่าเติมจะได้ไม่ปวดกราม
โอ้ยข้าวตั้งแต่เช้าเลย
ถ้ามาที่นี่มีแต่ความสุขนะครับ มีมีความสุขน้องก็ได้มารีแลกซ์ตัวเองวันนี้ น้องไม่มีโปรแกรมน้องน้องการมีมีโปรแกรมไหม
พี่น้ำเป็นคนน่ารักครับผม
ยังไม่มีก็ก็ยังไม่มีโปรแกรม ผมเองก็ไม่มีโปรแกรมนะผมก็ผมก็เลย ผมก็เลยผมก็เลยว่ายังไม่มีไม่มีโปรแกรมน้องการก็ยังไม่มี น้องการเองนะ ไม่ธรรมดานะ ไม่ธรรมดานะ ไอ้สัตว์ขาดครึ่ง ขาด กูคิดว่าน่าจะขาดครึ่ง ผมเคยคิดนะว่าสามารถแพ้กรุณนะ เตะเตะแล้วเราจะจะ จะจะเก่งรับนะ
ไม่ได้คนธรรมดาไม่ได้ถ้าเป็นนักมวยนะถ้าเตะเข้านี่นะ
ไม่ไม่ได้ โอ้โหไม่ได้ชายโครงอ่อน
เป็นนักมวยแข็งแรงแค่ไหนล่วง
ชายโครงอ่อนนะ
ล่วงไม่ได้ล่วง
ชายชายโครงอ่อนนะบอกได้เลยว่าล่วง
ครับ
สามารถแพ้กรุณนะ มาเก่งรับน้องกันดีกว่า พี่พี่มาศคิดถึง เชื่อว่าคลิปนี้พี่มาศต้องดู คิดถึงพี่มาศ พี่มาศ คิดถึงนะครับ สำหรับพี่มาศเนี่ยกินกับผมอยู่ตลอดเวลา คิดถึงพี่มาศตลอดเวลาครับ เฮียรับไม่ได้นะเฮียทำไมปรับป้องนะ
ล่วง
สลับปัก
ครับ
สีพี่น้ำครับชอบธรรมชาติว่า
ไอ้เหี้ย เอวขาดนะ
แค่ลิ้นติ่งหน่อยวะ
หุ่นแบบนี้บอกเลยว่าไหว
เคยคิดว่า
หุ่นแบบนี้บอกเลยว่าไหว
เคยคิดว่า สามารถแพ้ครุณ
ผมชอบเขานะผมชอบดูมาก แต่
กับ
ชอบดูแก
กับ พี่ เอ่อ อะไรวะพี่แม่งแต่เอวขาดเลย
อยู่นครนายกครับอยู่ความพี่น้ำครับผม
ถ้าเราไอ้
สามกอ
บัวบัว
บัวขาว
บัวขาว
อ๋อ
แม่งเตะ
หนักมีบัวหนัก
อืม
หนักมาก
เอวก็น่าจะขาด นะ มึงก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มึงจะเตะเอวกูขาด
เขาเขาบอกพี่น้ำเมาแล้วจริงป่ะครับ เขาบอกพี่น้ำเมาแล้ว ไม่จริงอะ
ดูตาผมด้วยดูตาผมดูตาผมด้วยนี่ดูตาผมด้วย
เย้
ถ้าผมเมา ผมไม่เป็นแบบนี้ อ่าผมโคตรเมาเลยว่ะ ผมโคตรเมาเลย
ที่ ตะวันฉายมาดวลกับพี่น้ำวันนี้ ดวลกับพี่น้ำครับ
เออนะ เออไม่น่า
ดวลกับพี่น้ำนี่เล่เล้
โอ ตะวันฉายกินแต่น้ำ
่ แข็งจัด ตั้งแต่เช้า
กินแต่น้ำ
บอยทั้งคืนเอาผมไม่ลง
โอ้แม่งกินแต่น้ำน้ำกับน้ำแข็ง อยากแม่งอย่างโดนเตะ นี่ฝากไปถึงวันฉลองนะ อย่างซ้ายอันธพาลอยากโดนอยาก
เอ๊ะพี่น้ำอยากเจอซ้ายสะพานฝากบอกด้วยครับ
ซ้าย อยากโดนซ้ายนะนี่ติ่งนี้นี่
ถ้ากินเหล้ากินเบียร์แข่งกันได้อยู่นะแต่แต่ก็ไม่รู้ใครจะสั่งก่อนนะ
สายอันธพาล มาเถอะ นี่อยากอยากโดนหน่อยอยากโดนอยากโดนช้อนแกงว่ะ
เออ ซ้ายสะพานต้อง เชิญเชิญซ้ายสะพานหน่อย
มาแกดูเหรอ
ไม่ไม่ดูไม่ดูเชิญดูนะ
สายอันธพาลเมาแล้ว
เออบอกบอกพี่น้ำอยากเจอบอกว่า
นี่มาเตะได้เลย
พี่น้ำอยาก
ลอกเป้าให้ได้เลย
พี่น้ำอยากดวลหน่อย โอ้โห
สายอันธพาล
เอฟ ซี พี่น้ำหมดเลยอ่ะพี่น้ำขวัญใจคนบางพี โอ
สายอันธพาลมา
้
อยากโดนสายอันธพาลอยาก
เสือไพเขาว่าเสือไพ
อยากโดน
มาจง
ฮะเอาอันนี้บอกเสือไพ
อะไรนะ
อยากโดนเนี่ยอยากโดนอยากโดนสายอันธพาลอ่ะ
เสือไพ ดูผิดเรื่องไหมเนี่ยเสือไพเขาบอกเสือไพแต่เป็น
แมป แมปแมปซ้ายแมปซ้ายแมปซ้ายผมจะผมชอบแมปซ้ายกันนะ
ตายยับยับยับ
เพราะว่าแมปแมป แมปแมปเตะซ้ายของเขาเนี่ย
อ๋อบ๊อบ
โอ้ยเฮียแมปซ้ายเนี่ย คนเสียหลายล้านนะ เวลาคุณแมปคุณแมปซ้ายเนี่ย เสียหลายล้านนะ เป็นล้านนะ ที่แกคุณแมป แมปต้นคอเนี่ยใช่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  คุณน่ะคุณน่ะมันทำทำทำผมเสียตังค์
อาหาคอมเมนต์
คุณน่ะทำผมเสียตังค์คือคุณแมปแมปซ้ายก้านคอเนี่ยผมก็โดดข้ามคุณไปนะผมก็โดดข้ามคุณไปแล้วนะแต่คุณแมปปั๊บไอ้เหี้ยผมเสียตังค์เลย
เอาวะ
แมป
พี่นางครับไก่หนุ่มยังไม่คัดราคาเท่าไหร่ครับ
โอ้โห ไม่คุยเรื่องไก่ดีกว่า
ไม่คุยเรื่องไก่ครับผม
คุยเรื่องไอ้หลอง
ตอนนี้ไม่คุยเรื่องไก่ครับตอนนี้
ไอ้เหี้ย ไอ้หลอง มึงมาสักทีเถอะเนี่ย โอ้โห
ออกไปโทรวันฉลองก่อน
มา มาหลองหลองวะหลองมา ให้เราใส่ก่อน
เดี๋ยวบอกวันฉลองก่อนมามาหน่อย
ดูเยอะพี่
อ่ะ คนดูอุ้ยพันคน
บ้า
จริง
คนจริงเหรอ
จริงพันคนเนี่ย
ยี่คนดูเป็นพันเลยเย้ย
แม่งแนบแม่งแนบก้านคอเลยเฮียกูเสียตังค์เลย
ใช่เหรอ
แทนเลย
สวัสดี เอฟ ซี สวัสดี เอฟ ซี ครับวันนี้มามามานั่งเล่นกับพี่น้ำ
อืมถ้านั่งข้างกันใครพระเอกใครนักมวยนี่ฉายกับพี่น้ำนั่งข้างกัน
ผม แค่รักมวยครับพี่น้ำยอด
น้องผมหล่อมากนะ
อย่าเมาจนอ้วกนะพี่น้ำ <laughs> ไม่มีครับเสียระบบครับ เอาตากล้องตากล้องถ่ายหน่อยดิ พี่ออฟพี่พี่พี่หลอกไม่รับว่ะจะส่งสารหน่อยเว้ย
แกยิงแกยิงจัดอะพี่หลอง
ฮะ ยังไม่รับสายว่ะ
หรือว่าแกปั่นหรือเปล่าพี่
เมาอยู่ป่ะไม่รู้นะพี่หลองอะ ทำอะไรอยู่วะ
น่าจะปั่นอยู่ครับพี่
มันมันมาข้างล่าง
นี่บอก วันฉลองนะ เลิกเล่นนะนะ เลิกเล่นสักทีนะ
เฮ้ยตัดสายว่ะ
ถ้ารักผมนะ
ไลฟ์สดหรือเปล่า
ถ้ารักผมเลิกเล่นนะครับ
อ๋อ
ผมขอขอพี่หลองอย่างเดียว
อ๋อไลฟ์สด
อย่าเล่น ถ้ารักผมนะ
เอาจริงเลย
พี่หลอง รักผมไหมเนี่ย ผมรักคุณนะ
รักบาคาร่ามากกว่า
คุณรักมาคาร่ามากกว่าไอ้เหี้ยนั่นนังขี่ คุณอย่ารักมาคาร่าขนาดนั้น
เฮ้ยพี่หลองเขาชื่ออะไรวะวันไอ้ TikTok อะไร TikTok วะ
ว่าจะหลองเฟซได้ไหมไรเหรอ
เขาจะ
รักผมบ้าง
ไม่
ถ้ารักผมอย่าไปเล่นบาคาร่า ผมกับ กับน้อง น้องคุณชื่ออะไรวะ
กันกันตอนฉาย
น้องตะวันน้องกัน เป็นห่วง มึงอย่าเล่น เข้าใจไหม
มีคนจะคุยด้วยพี่รับสายผมหน่อย
เข้าใจไหม อย่าเล่น หยุดซะเดี๋ยวนี้หยุดซะเดี๋ยวนี้
นะครับคอมเมนต์เขาคอมเมนต์ว่าอะไรบ้าง
นะ
คอมเมนต์เขาอ่านอ่านคอมเมนต์
อ่านคอมเมนต์หน่อยดิ
เนี่ยบอกว่าไก่ชนคู่สามสิบล้านได้หรือเสียครับ
เออบวกครับ
<laughs>
บวกครับบวกบวกนิดหน่อยบวกนิดหน่อยบวกนิดหน่อย
ไม่คุยเรื่องไก่ครับผม
ถ้าเรื่องเรื่องไก่ชนอ่ะบอกเลยว่าถ้าเล่นโง่ เขาบอกให้นอนอยู่บ้าน
ขอดูลิ้นหน่อยครับ
<laughs> พี่จอยพี่จอย
คือผมเนี่ย
พี่จอย
ผมอ่ะไก่อ่ะ ผมอ่ะไม่ได้โง่ขนาดนั้นเข้าใจไหมผมว่าเล่นฉลาด ผมเล่นไก่ฉลาด ผมไม่ได้เหนื่อยโง่ แต่ เขากัด คือเขามีการทะเลาะกันแล้วแต่นะแต่ผมบอกว่าผมผมกินตังค์นะ ผมก็อาจจะกินประมาณแสนสองแสนก็มันก็เรื่องของผม <laughs> มันก็คือเรื่องของผมแต่ ผมเล่นฉลาดผมไม่เล่นโง่
ดูก่อน
ให้ดูมา
เข้าใจไหม ผมเล่น
อีโง่อะพี่
เอาให้เราตัวครับปัดขึ้นมาก่อน
ผมเวลาผมเล่นไก่ผมเล่น
ปัดขึ้นเลยนะ
อาจจะไม่ใช่ไก่ของผมนะแต่ผมเล่นฉลาดนะ
เอ้วันฉลองวันฉลองเข้ามาแล้วพี่
เดี๋ยว
วันฉลองเข้ามาดูแล้ว วันฉลองเข้ามาดูแล้วครับ
ฝากฝากบอกวันฉลอง
วันฉลอง
อันนี้อาจารย์แฉลงแกบอกว่า
ต่อยกูปะล่ะ
ว่า
สวัสดีครับพี่หลองพี่หลองสวัสดีครับ
พี่กัง พี่กัง อาจารย์แฉลงแกว่า
คิดถึง
กังอยู่ด้วยเหรอคิดถึงนะ
ครับคิดถึงเหมือนกันครับ
สวัสดีครับพี่พี่หลองบอกสวัสดีครับ
อืม
คิดถึงพี่วันฉลอง เธอน่ารัก
อื
พี่จอยพี่จอยลงมา
ดึงดาว
ฮัลโหลครับ
อ๋อดึงดาว
ฮัลโหลครับ
ขอบคุณขอบคุณน้องๆมากที่มามาเที่ยวหาทั้ง
สวัสดีครับ
ทั้งน้อง
ตอนฉายครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ อ๋อ
พี่จอยอ่ะ
คนไหนครับ ไม่มีละ อ๋อไม่ใช่ครับ
เอ๊ะ
พี่จอย
ขอโทรมาไม่พักเลยครับ
พี่จอยสวัสดีครับ
ไม่รู้ เขามีอะไรหรือเปล่า
โยโทรมา
พี่จอยอยู่ไหนอ่ะ มาสิ อยู่เพชรเหรอ
อืม
มาสิ
ไลฟ์สดอยู่ป่ะ
อ๋อโอเคโอเค
เดี๋ยวเห็นมั้งครับ
อืม อ่ะ
ไปไม่ได้เพราะว่าพรุ่งนี้ผมไปต้องไปไปเหนือ ขอบคุณพี่จ่อยมากนะพี่จ่อย ไปรับผมมาจากสนาม
พี่น้ำลิ้นพี่น้ำลิ้นพันแล้วครับ
ไหนก็ไม่รู้เนี่ย
พรุ่งนี้พี่น้ำไปเชียงใหม่ครับ
พี่จ่อยไม่กลัวลิ้นผมเหรอ
ผมไม่หยุดเลยผมตั้งแต่มาเลย
พี่จอย
ครับผม ครับ
ไม่โดนแล้วโดนไม่ได้เดี๋ยวตายตาย
พี่พี่พี่หลองบอกว่าน้ำครับขอควายสักตัวหน่อยครับ
พี่หลองอ่ะ
แกบอกขอควายหน่อยครับพี่
ครับพี่ พี่น้ำ
คือถ้าถ้าพี่หลองอ่ะจะขอนะต้องมาก่อน
ครับผมเดี๋ยวครับพี่ ครับ
ต้องมาต้องมาก่อนมามานั่งกินกัน
ได้ครับครับ